ไปจะเป็นรอบสุดท้าย
โอ้โห อันนี้กรอบนอกกรอบในหรือเปล่า
นะครับ อ่ะดูใกล้ๆดูใกล้ๆจะมีรอยไหม้นิดๆรอบนี้ต้องมีควันนิดเดียว
ไม่มีควัน
นี่ต้องมีนิดนึงเออมีเยอะแล้ว
ไอ้เหี้ย
รอบแรกแม่งไม่อร่อย
แม่งเงี้ย
เออ โอเค
โคตรดำ
ถ้ารอบนี้ไม่สุกก็คือกินไม่ได้
โอ้มือครู
พอง พองหมดเลย
ห้อง
มือพ่อง
มือห้องแล้ว
มือพ่องหมดเลย
บวกก็กาก พวกนั้นเป็นตะยูนะสูเห็นใจอยู่
โอ้สุดแล้วใช่ไหมฮอกไกโด
อืมครบสุดแล้วนี่รอบสุดท้ายแล้ว รอบสาม
เราว่าเราช่วยไปเก็บของก่อนไหม จะได้สะดวกไงจะได้เร็วขึ้น
ย้ายตั้งแต่คืนนี้เลยไม่ทน
การย่างเนี่ยนะ ใช้ไฟธรรมดาไม่ได้ต้องใช้ไฟที่มาจากโมเดมอร์จาก The Lord of the Ring
โอ้โห
นี่ติดอยู่บนตะแกรงนี่
เฮ้ยไม่ใช่ละกูผิดเรื่องบอกเมื่อกี้
วอร์มอ
อันนั้น
มอดอมอด
อันนั้นไม่เลย
มันมอดอให้
อะไรมึง
กูผิดเรื่องนะ
มอดอกับมอดมอ
มึงเมามึงเมามึงเมาไอ้ข้าวจีมา
เดี๋ยวสักพักดักก็นายยกคนไฟให้
เกี่ยวเหี้ย
นี่เป็นไฟที่สามารถทำลายแวน The Lord of the Ring ได้
แต่ไฟนี้ทำอะไรข้าวจี่ไม่ได้ใช่ไหม
มีเอฟเฟกต์ด้วยนะ
ทำไรเขาจีไม่ได้
นี่ถ้าไฟมาอย่างนี้อีกรอบนี้ทำลายหัวกูเลย
ทำร้ายหัว
ป้าแต่นมชิ้นนี้นะ บอกตรงนะ
เฮ้ยติดเลทนะนี่เขาพูดอย่างนี้
โอ้มันไหม้แล้วครับพี่วัดโอเคครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวครับมันฝั่งเนี้ยจนกรอบอะ
กินได้แล้วแหละแล้วอ่ะ
กรอบ
กินได้แล้วมั้ง
ปาล์มเปิดคนแรกเลย เจ้าของสูตร
เดี๋ยวเอาอีกรอบนึงบอมบอมอีกรอบนึง
ฮะ โอ้โห อันนี้มันสิบแปดจุดสามสองรอบแล้วนะ
เร็ว ก่อนแฟดกูจะดับ
สำหรับคนพิเศษอะไรอย่างงี้อีกรอบนึง
รอบนี้ดูซิครับว่าจะมีควันไหม มีควันเหมือนเดิมไหมครับ
น่าทึ่งมาก
สองรอบแล้วสาม
มึงจะจุ่มให้มันดับเลยไม่ควรเลย
มันน่าทึ่งมาก
โอ้โหสี่รอบ
แช่ไปเลยแช่ไปเลย
มีอะไรที่ยอดมากเลยจอร์จ
คุณจะกินกับ
แช่ไปเลย
<laughs> นี่เป็นรอบสุดท้ายแล้ว
โอ้จะได้กินอีก
กูเห็นมึงทำเมื่อกี้แล้วกูไม่อยากกิน
อะไร ถ้าใครไม่กินนะ มึงนะ
ทำไมวะ
เอ
มึงนะ
อ
จะทำไม
เดี๋ยวรู้อ่ะเดี๋ยวรู้อ่ะ
เดี๋ยวรู้ รู้เลย
งั้นเรากลับก่อนแล้วกัน
ไม่ได้บอม เป็นผู้ช่วยเชฟต้องลองก่อน
ไม่ใช่เชฟลองมาเลย
อันแรกเลย
โอ้โห
แฟดกูดับละ
โหดเลย
กูอยากมันแซ่บแท้
เอาอะไรวะดึกๆ